แต่นี้ตรงนี้พี่ <laughs> กว่าเราจะได้ลงตัวกันเนาะ นี่น้ำหอมวันนั้นใครไม่ทันบ้าง นี่หอมจริง หอมจริงจัง มาสี่กลิ่นเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ เอามาหลายคน มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแพคเกจจิ้งสวยมากนะครับต้องบอก
ฝากให้หนุ่มๆดมด้วยให้ยิวสีอะไรดี
สีนี้สำหรับผู้ชายใช่ไหมครับ
เข้ามาตัวนี้ มา
สวยมาก
มีคนยืนยันออเดอร์แล้วว่า น่ะหนึ่งคนน่ะ แสดงว่ารอบที่แล้วไม่ทัน
Angel Number
อือหือ อือหือ ไป เร็ว ปุ๊บ หนูเอาสีอะไรดีอะ
ผมไม่กินอะไรครับเนี่ยสีฟ้า
กลิ่นสปอร์ตสบายสบาย
อุ้ยหอมมากโคตรสดชื่น
อันนี้แบบ
หอมสดชื่นมาก
เช็ค two one two one two one two เขาบอกว่าสีแดงหอมมาก
Smells so good.
เจนนี่ชอบ
Smells so good.
หนูชอบสีแดงค่ะวันนั้น อะ
Fresh, huh?
one two ขอดังอีกนิด นึงค่ะ
Very fresh.
ฮัลโหลฮัลโหล เช็ค two one two
Smells
วันนี้เราจะได้แบบมีดนตรีคลอคลอด้วยค่ะ
class. Very, very fresh. Yeah, yeah, yeah.
ว้าวหนูเอาสีอะไรนะวันนี้หนูสีชมพูดีกว่า
สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> มีไมค์แล้วเหมือนแบบมาร้องคาราโอเกะอะ
ใช่ร้องไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวส่งตัวแทนมาร้องแล้วกัน
<laughs>
แฟนไม่ไปไหนอ๋ออยู่นี่คนนี้ร้องได้
จริงเหรอเดี๋ยวต้องมาร้องนะขายก่อน
โอ้หอมสดชื่นมาก
สีชมพู
เป็นเกรด perfume ไหมครับ
เป็น Eau de Parfum จ้ะ
โอ้โหอยู่ถักอยู่ทนหกถึงแปดชั่วโมงแปดถึงสิบสองชั่วโมง
แปดถึงสิบสองชั่วโมงขึ้นไป ใช่
จะบอกว่าเอาฮัลโหลจะบอกว่ากลิ่นคือระดับ ระดับประเทศ ต้องใช้คำนี้
เจนเจนนี่
ปกติขายเท่าไหร่คะ
หอมมาก
ชอบชอบกลิ่นไหน
ชมพูแหละวันนี้
ผมชอบสีฟ้า
คือน้ำหอมเนี่ยปกติขายก้าห้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
อืม
วันนี้เหลือสองร้อยหกสิบ
โอ้
แต่เจนนี่มีคูปองอีกหรือเปล่าเหมือนเหมือนมีเจนนี่มีคูปองใช่ไหม
วันนี้เหรอ เหมือนจะมีนิดนึงไหมคะ
เหลือสองร้อยสี่สิบหรือเปล่า ใช่ไหมเหลือสองร้อยสี่
โห
ว้าย
สิบ
จากห้าร้อยเก้าสิบนะ
ใช่ค่ะ
สองร้อยสี่สิบบาทได้น้ำหอมราคาแบบดูแบบราคาเป็นพันเลยนะเนี่ย
อ่ะไม่รู้ไม่รู้ห้านาทีถ้าช้าก็อดอ่ะลูกค้า
จริงๆแกขายห้าร้อยเก้าสิบก็ถูกแล้วนะครับ
ไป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 
น้ำหอมของมิงเนี่ยเป็น อี ดี พี นะคะ Eau de
ครับ
ค่ะ
Parfum นะติดทนหอมนานๆ
อืม
ค่ะ
อยากได้กลิ่นฟุ้งๆนะคะสี่กลิ่นได้เลยสีแดงจะหวานฉ่ำๆ
ค่ะ
นะคะหวานน้ำผึ้งปลายวานิลาเซ็กซี่แหละว่าง่ายๆแน่นๆเฟี้ยวๆเลยนะคะสีม่วงหอมผู้ดีหอมคุณหนูแนวดอกไม้เบาๆหวานอ่อนๆใครชอบกลิ่นหอมหวานละมุนกำลังดีแนะนำสีม่วง
อ่า ค่ะ
สีฟ้าเป็นไงบ้างจ๊ะยิว
หอมสดชื่นมากครับเหมาะกับผู้ชายที่ฉีดได้ทุกวันโคตรแบบสดชื่นใส่ได้ทุกใส่ใส่ได้ทุกชุด
ลูกค้าถามว่าถ้าปกติชอบวานิลากดสีไหนดีคะ
เป็นน้ำผึ้งวานิลาสีแดงได้เลยค่ะ
สีแดงได้เลยค่ะสีแดงดีมากเข้มข้น
กลิ่นเข้มข้น ฉีดสองสามสเปรย์ก่อนนะจะเพิ่งฉีดเยอะนะ
อ่า
สีฟ้ากลิ่นแนวสปอร์ตเนาะสะอาดสะอ้านสดชื่นค่ะ
ใช่
โอ้ตอนนี้ออเดอร์รัวมาก
จะไม่ จะไม่หวาน สีดำเป็นยังไง
เบอร์ตองเจ็ด
อดำ
I love it. I love it.
Black
อ่า
I love it.
ดำ นี่กลิ่นแบบ
It's very fresh. Very fresh.
smart
Yeah.
Smile
แบบกลิ่น smart มาดแมนอยู่ look แบบ
ออ smart
gentleman right
เอ อ ลูกค้าบอกว่าหอมมากใช้อยู่ค่ะถ้าผู้หญิงเซ็กซี่กลิ่นไหนคะ
สีแดงค่ะสี
อุ้ย อยากเห็นคนถามเลยนี่
สีแดงหวานฉ่ำเซ็กซี่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ
โอ้เซ็กซี่จริง
สีม่วงแนวคุณหนูเนาะไหว้สวยไหว้ย่อ
ลูกคุณหนู ขอขออันนี้ปะ
ใช่ใช่นี่เลย
สีชมพูเนี่ยเนาะที่หนูเรียกสีม่วงสีม่วง
ใช่ ใช่อะ สีม่วงหอมอ่อนละมุนนะคะ แบบหอมหวานกำลังดีแหละ
ค่ะ
ใครชอบกลิ่นกลางๆกลิ่นไฮโซ
อ่า
ไฮโซสาวท่านหนึ่ง
หนูฉีดแล้ว
ดอกไม้เบาๆหวานอ่อนๆเนาะ
อันนี้คือแบบว่าเป็นผู้หญิงดูแพงเป็นผู้หญิงที่ดูแพงหลอกง่ายน่าหลงรัก
น่าน่าหลงรักอ่อนโยนดูไม่มีพิษไม่มีภัย
เออเป็น ไม่มีพิษไม่มีภัยเป็นผู้หญิงที่มีตังค์นิดนึง
ใช่ไหม ใช่ ออกจากบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่
เออ
ลงจากรถหรูคันโต
เออ
ใช่
ลูก
มีพี่เลี้ยงเดินตาม
เออลูกค้าถามว่ามันติดกี่ชั่วโมงคะ
แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะไม่ต้องฉีดเย้อะค่ะ
โอ
ฉีดที่ตัวฉีดที่ผิวได้เนาะ ฉีดห่างสักฟุตหนึ่ง
อ๋อ
อย่าฉีดจ่อฉีดติดเนาะ ให้น้ำหอมได้แบบสเปรย์กระจายตัวได้
ครับ
ค่ะ
เต็มที่นะคะหนึ่งขวดห้าสิบมิลลิลิตรนะจ๊ะ ไม่เล็กนะ
ไม่เล็ก
ไม่เล็ก สีสีฟ้าจะสะอาดสดชื่นแนวเหมือนอาบน้ำใหม่ๆ
ใช
ใช่
่
เออ
ไหมถ้า
ส่วนส่วนตัวพี่ชอบสีไหนอ่ะ
พี่เองเนี่ยชอบสีสีม่วงชมพู เพราะมันกลิ่นแบบดูไฮโซ
เออ
อ่าเหมาะเหมาะเหมาะกับพี่มากครับ
หอมหอมผู้ดีขอบคุณค่ะ
เราสามารถเป็นไฮโซได้โดยไม่ต้องซื้อรถหรูแพงเราแค่ฉีดน้ำหอมของพี่
ใช่ เหมือนเหมือนสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมสักห้าใบ
สองแสนแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ ด้านหลังสองแสนแล้วนะ
หนึ่งขวดเนี่ยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ขวดไม่เล็กนะ แล้วก็สามารถใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องบินได้เนาะ
ขึ้นเครื่องได้
ค่ะ
ใช่ คุณผู้ชายจะชอบ light ๆโปร่งๆหรือคุณผู้หญิงที่ไม่อยากหวานอ่าไม่ไม่อยากดอกไม้
ค่ะ
อยากจะ light ๆสบายๆอย่างกางเกงยีนอย่างเงี้ย
อืม
สีฟ้าจะไม่หวานดอกไม้เน้น fresh เย็นสดชื่นอาบน้ำมาวันละสิบรอบ
โอ้
สีดำจะแนว smoky กลิ่นเปลือกไม้เท่ๆ smart smart look เป็นผู้นำ
อ๋อ ค่ะ
ดูมีบารมี เจนนี่บอกว่าถ้าโดนกลิ่นเหงื่อของยิวด้วยผสมด้วยจะแบบ
มันก็จะยิ่งแบบหน้าขยี้ขย่ำขยงขย่งมากค่ะพี่
เกร้าใจไหม อ่าใช่ไหม คือแต่ละกลิ่นนะคะแต่ละ look ไม่เหมือนกันผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ทุกกลิ่นนะคะ แล้วแต่ความ
ค่ะ
โอ้ผมชอบสีดำมากเลยอะ
ชอบ
ลูกค้าบอกว่าน่าใช้ทุกสีเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าคุณไม่เคยซื้อไม่เคยใช้คุณเอาสีอะไรไปคุณชอบหมดแต่ถ้าคุณมีทรัพย์หน่อยคุณซื้อทุกสีดีกว่า
ถ้าเข้ากับเพลงนี้นี่ก็สีแดง
สีแดงเออ
ใจตรงกันนะ ยืนนิ่งๆก็
ผู้ชายเข้าหา
ยั่ว ยั่วยั่วได้
นะคะ
ผู้ชายตามผู้ชายติดผู้ชายตื้อผู้ชายกอดเข่าเขย่าขาก็
จริงแล้วขวดสวยมากถ้าอยู่หน้ากระจกบ้านคุณคือบ้านจะดูแกรมดูแพงไปอีก
ใช่ค่ะ
นะคะสีดำออกกลิ่นอะไรนะคะ
สีดำจะเป็นกลิ่นแนวเท่ๆ ลุคมีบารมีดูมีราศี bad boy playboy
คุณแก้วกัลยาบอกว่าสีแดงหอมมาก confirm
แน่
โอ้โห
กดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ราคาพิเศษมากเลยค่ะในไลฟ์น้องเจนนี่พรุ่งนี้ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะ
ค่ะ
ออกไปอ่ะ
ไม่ไม่แล้วไอ้สองร้อยสี่สิบอ่ะมีไม่กี่ใบด้วยนะคะ
ไม่ได้แล้ว คูปองมีไม่เยอะนะคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้สินค้าตัวแรกก็เหมือนกันพอคูปองหมดมันก็จะกลับไปเป็นราคาของพี่ซึ่งตอนนี้มีไม่เยอะแล้วที่จะได้สองร้อยสี่สิบบาท
จ้ะ กดยืนยันในไลฟ์ได้เลยอ่ะลองให้หนุ่มๆดมดมกลิ่นแบบแนวนี้บ้างถ้าเป็นผู้หญิงฉีดชอบป่ะ
ใช่ เออ
Test smell
You test
earphone
จริงๆพี่แต่งตัววันนี้สีดำได้นะ
ใช่เพราะว่าสีดำผู้หญิงใช้ได้
เราไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่กลิ่นนะที่เห็นเลยคือ packaging ดีมากนะครับสเปรย์เนี่ยกดทีนึงแบบ
ขวดสวย ฟึ่มเลย
ดูดิ
ค่ะ
กระจายตัวได้กลิ่นทางบ้านอ่ะ
ลูกคุณหนูสีม่วงไปเลยจ้ะ
สีม่วงจ้ะ
สีกินเลยฉ่ำๆคุณโตโต้ถูกต้องคุณแพทริกบอกว่าสีดำหอมครับ
สีดำเนี่ยเป็นแนวผู้ชายเท่ๆเดินใช่แพ
อุ้ย พี่แพทริกปะเนี่ย
คือผู้ชายนะผู้ชายต้องฉีดดำ
ทริกแพทริก แพทริกมีสีดำ
นะผู้ชายคุณต้องมีดำกับฟ้าก่อนเลย
ค่ะ
ใช่
ต้องมีนะครับต้องมีทุกคน
เท่เนอะสองสองกลิ่นคนละแนวกัน
เร็วๆยืนยันด้วยนะ
ใช่ครับใช่
ทุกคนเร็วๆค่ะตอนนี้นะคะมีแต่คนมายืนสองขวดได้สองร้อยเอ้ยสองขวดได้ห้าร้อยหรอ
อ้าวไม่ลดไม่ลดสองขวดไม่ลดขวดเดียวได้สี่สิบงั้นกดแบบขวดเดียวไปค่ะหลายๆขวด
แต่ขวดเดียวได้สองร้อยสี่สิบ อื
<laughs> จริงๆผู้หญิงแนวลุคเท่ๆลุคแบบลุคเป็นผู้นำอะค่ะสายฟาดอ่าแนวลุคแบบไปดีลงานไปเซ็นสัญญาดูมีบารมี
ม อ่า อ่า
อ่า
กุมผัวอยู่กุมอำนาจอยู่
อืม
แบบนี้แนว fierce fierce อะใส่ชุดดำดูแบบลุคท่านประธานหญิงนักธุรกิจหญิงเนี่ยสีดำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นด้วยความเท่ตบท้ายด้วยความหวาน
อ่า ใช่ครับ
ครบจบในหนึ่งเดียว
อ่า
ครบจบในหนึ่งเดียว สีแดงหวานฉ่ำจี๊ดจ๊าดเลยใครชอบกลิ่นแนว fruity นะคะแนะนำสีแดงเลยนะคะสีม่วงหอมอ่อนละมุนอ่ะหอมหวานกำลังดี
ค่ะ
อืม
ลูกค้าถามว่าถ้าเป็นคนบุคลิกหวานซ่อนเปรี้ยว
สีแดงได้เลย
โอ
กลางวันเรียบ้ร้อยกลางคืนแอบแซบ
อ่าฮะ
แอบแซบกับ
แอบแซ่บ
กับใครก็ได้ค่ะ
โอเค
โอ้ย
ใครดีคะคนไหนดีคะ
<laughs>
อ้าวแซบยังจ๊ะ
หอมว่ะ
ชอบไหมน้องชอบสีแดงหรือสีม่วง
ตอนนี้สีแดง
สีแดง นี่
ตอนนี้สลับกันอยู่
ได้เลยวางสับได้ จริงๆแล้วทั้งสี่กลิ่นนะคะเป็นสี่แนวเลยนะคะแต่ติดทนทั้งสี่กลิ่นเลยนะคะแล้วแต่บุคลิกวันไหนเราอยากจะชิลแบบว่ากลิ่นชิลๆก็สปอร์ตสีฟ้าไปวันไหนอยากจะดูเจิดจรัสออร่าจับออร่ามาเซ็กซี่สีแดงค่ะหวานฉ่ำ
ค่ะ อ่า ค่ะ
fruity เลยนะคะวันไหนอยากจะดูมีบารมีนะไปพร้อมฟาดพร้อมวนหรือ
อ่า
bad boy playboy เที่ยวผับเที่ยวบาร์
ค่ะ ค่ะ
แนวแบบข้าราชการทหารตำรวจได้หมดนะคะสีดำดูดีดูเท่
โอเคจริงๆตอนนี้เวลาหมดหนูขอยอดที่สองแสนห้านะคะใครที่ช้าอดเราจะหมดโปรให้แล้วมา
รีบกดกันจ้า
สองแสนห้าเร็วไปไปไป
สีม่วงหอมอ่อนนะจ๊ะจิ้มได้เลย
สีดำเนี่ยเหมาะทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับคือแน่นมากแน่นแบบ
แน่นๆ
หล่อรวยเท่แล้วแบบว่าแน่นๆใส่ไว้แบบว่าออกไปหาผู้หญิงเนี่ยโอ้โหรับรองว่าแบบ
ค่ะ
ถ้าถ้าฉีดรอแฟนกลับบ้านได้ไหมจ๊ะ
โอ
<laughs>
้
แต่ว่ากลิ่นสีแดงถ้าผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้นะโอ้โหถ้าอยู่ที่บ้านบนเตียงแล้ว
ชอบไหม เฮ้ย
เฮ้ยฉีด
เอา
อยู่บนเตียง
ฉีดแล้วไปอยู่บนเตียงไป
<laughs>
ไปกันเถอะ
อดัม excuse me I want to go to ที วี thank you มา
สีม่วงสีม่วงหอมอ่อน
ตอนนี้นะคะสองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน แล้วอีก สามหมื่นสี่พัน เท่านั้นสำหรับน้ำหอมของพี่มิ้ง
ให้เกรดดีมากเลยพี่
หอมแพ็กเกจดีสวยทุกสี สีดำสำหรับ
ผู้ชายเท่ๆมาดมั่นมาดแมน
ผู้ชายเท่ๆสีม่วงสำหรับใครคะ
แนวแบบดอกไม้หอมอ่อนละมุน
โอ้
ดอกไม้หอมอ่อนละมุน
ค่ะ
สีฟ้า
สีฟ้าสปอร์ตสะอาดเย็นสบายเหมือนอาบน้ำมาใหม่ๆแนว
โอ้เหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบ
ใช
สดชื่น่มากสีฟ้า
และสีแดงเซ็กซี
สีแดง่ หวานฉ่ำน้ำผึ้งปลายวานิลาที่ยั่วยวนกระแทกใจ
เออเอาล่ะตอนนี้คนยืนยันออเดอร์มาเรื่อยมาก
อ่า
กดยืนยันให้ด้วยนะจ๊ะ
เร็วๆค่ะขอไปที่สองแสนห้านะ
สีม่วงเป็นไงจ๊ะอยู่
เร็ว
หอมแบบว่าคุณหนูแบบสวยๆหวานๆอย่างเงี้ย
ใช่ไหมสี คุณหนูเนาะคุณหนูผู้ดี
ครับคุณหนูมาก
คุณหนูจ๋า
คือได้กลิ่นแล้วรู้เลยว่าโอ้โห ต้องเติบโตมาอย่างดี
บ้าน อบรมมาดีแน่นอน
เอาลงมาอย่างดี
จิตชายามบ่ายกับคุณหญิงแม่
<laughs>
ไปไปไป
อดัม which one you like
I love I love the blue one.
อ๋อชอบชอบสปอร์ต
I love the blue one.
ชอบแนวสปอร์ต
Yes, yes.
ฝรั่งชอบแบบสปอร์ต
สะอาด สปอร์ตอดัมชอบกลิ่นสปอร์ต
ค่ะ
ใครที่ยังไม่มีน้ำหอมดีๆติดบ้านนะครับทุกคนลองเลยนะครับ
ค่ะ
Angel Number ครับ
ติดทน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะอาบน้ำแล้วกลิ่นยังติดอยู่เลยอะ
ค่ะ
ไปกลิ้งอยู่บนที่นอนใครเขาก็คิดถึงเรา
อ่า
สามหมื่นสุดท้ายแล้วนะ
รีบกดกันนะคะราคานี้เฉพาะในไลฟ์เจนนี่นะจาก ห้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โหลูกค้า
มีคูปองด้วยเหลือ สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ
สองร้อยสี่สิบได้ไปแบบสวยหรูดูแพงแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะทุกคนอันนี้คือราคาถูกมากถูกมากๆจริงนะคะในเทศกาลเจนนี่ใครอยากได้นะคะสีดำเท่ๆอันนี้จะแบบหอมหวานลูกคุณหนูสีฟ้าสดชื่นสีแดงยั่วยวนน่ากินเซ็กซี่เบาๆเออ
หวานฉ่ำ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของมิ้งเองเนาะตั้งใจทำมาที่แบบคนที่เคยใช้แบรนด์แพงๆมา
ค่ะ
อ่า
แล้วพอแบบอยากได้ราคาดีๆแล้วก็คุณภาพแบบท็อปขวดอะตรงนี้เสิร์ฟให้เลย
ค่ะ ค่ะ
ชีเสิร์ฟค่ะ
น้ำหอมเกรด
ค่ะ
อี ดี พี ราคานี้ไม่หาไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนแล้วนะครับ
ทำธรรมดาต้องซื้อขวดหลายพันนะ
จริง
ใช
กลิ่นแน่นๆแบบเนี้ย
่
อืมและส่วนตัวเจนนี่คือวันนั้นน่ะฉีดกลิ่นสีม่วงเนี่ยคนบอกว่าเฮ้ยหอมมากหอมมากนึกว่าซื้อมาจากในห้าง
อืม
อืม
นึกว่าซื้อมาแบบพันกว่าหรือว่าหิ้วจากต่างประเทศคือจริงๆอ่ะมันพี่กลิ่นน้ำหอมนี่หัวน้ำหอมไทยหรือต่างประเทศคะ
อันนี้เหรอจริงๆเป็นหัวน้ำหอมนอกจากหัวน้ำหอมฝรั่งเศสใช่แต่ทำมาได้ในราคาเนี้ยคืออยากให้ทุกคนแบบได้ใช้แบบคุณภาพดีๆจับต้อง
โอ้ ค่ะ
จริง
ได้
อือหือ
บางทีซื้อแบบห้าหกพันมันติดไม่ทนมันช้ำใจเนาะ
ค่ะ
จริงครับใช่
เนาะแล้วแบบเขินด้วยคนไม่ทักเขินเนาะ
ใช่
งั้นเอาอันนี้แหละ
จริง
อืม
สองร้อยสี่สิบ
เราคาดหวัง เราคาดหวังนะซื้อของแบบหลายพันมาแบบ counter brand มาแบบอุ้ยมันต้องแบบฉีดแล้วคนทักมันต้องแบบเท่แน่นอนแต่ว่าบางทีแบบ คนก็แบบไม่ไม่ได้รู้ว่าฉีดอ่ะ
ไม่ได้ใช่
ผู้ชายใช้สีดำได้เลยหรือว่าสีฟ้าสดชื่นก็ได้
ใช่ ดำเท่
ดำเท่ฟ้าสดชื่นคุณมินิมอนบอกว่ากดแล้วหนึ่งขวดสีม่วงค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะม่วงหอมอ่อนละมุนกำลังดีหวานดอกไม้เบา
ถ้าคุณกำลังมองหาน้ำหอมราคาพิเศษวันนี้เรามีให้เลยแค่สองร้อยสี่สิบบา
เย้
ท
ๆสีแดงหวานฉ่ำนะเจนนี่ชอบนะสีแดง
ค่ะ
แล้วคุณภาพไม่ต่างอะไรกับน้ำหอมขวด
ชอบ
ห้าพัน หกพัน เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะกลิ่นแพคเกจจิ้งหัวสเปรย์นะครับคือดีหมดเลย
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วผู้หญิงผู้ชายใช้กลิ่นไหนก็ได้เนาะ
ค่ะ
แล้วแต่วัน วันไหนอยากจะแบบเป็นลุคไหน
ใช่ใช่แล้วแต่โอกาส
feel ไหนแต่อันนี้คือติดทนแน่นอนคนอื่นทักแน่นอนอ่ะเพราะว่าได้กลิ่นแบบว่าโชยไปไกลค่ะสามสี่สเปรย์ก็ได้แล้วแต่
อืม ค่ะ
ใช่
เจนนี่ก็แดงกับม่วงค่ะชอบแดงกับม่วงเลยลูกค้าแล้วแต่แต่งตัวแบบไหน
ชอบ แนวแนวโซนผู้หญิง อืม
นะแต่งตัววันนี้ก็อาจจะสีม่วงได้แต่เมื่อกี้พอฉีดสีแดงเข้าไปก็ใช่อีกยั่วยวนชวนหลงไหล
แล้วแต่ feel
นะเราให้กดอีก สองหมื่นสี่พัน บาทสุดท้ายแล้วนะ
รีบกดกันจ้าสองร้อยสี่สิบนะ
กลิ่นดอกไม้อันไหนคะ
สีม่วงจ้าหอมอ่อนดอกไม้
สีม่วงเลยคุณจี๊ดหอมอ่อนดอกไม้ค่ะ
เหมือนวิ่งอยู่ในสวนดอกไม้ที่ฝรั่งเศส
เขาบอกผู้ชายอายุสิบเจ็ดสีไหนดี
สีฟ้าได้เลย
สีฟ้าได้เลยคุณพี่
สีฟ้า เหมาะมากเหมาะมากสีฟ้า
เร็วๆค่ะออเดอร์ตอนนี้รวมมาแล้วนะสองร้อยสี่สิบบาท
สะอาด สีดำจะเท่ๆค่ะ
ฉีดไปโรงเรียนคือเพื่อนแบบ
ค่ะ
ใช่
ไม่มีใครเหม็นเปรี้ยวคุณแน่นอนอ่ะ
คือบางทีคนคิดว่าน้ำหอมเป็นสิ่งไม่สำคัญจริงๆแล้วกลิ่นตัวสำคัญมาก
ค่ะ
สำคัญ
นะ
โอ
มากครับสำคัญมาก
ใช่
้
แบบผมให้อันดับหนึ่งเลยอะคือหน้าตาอย่างเงี้ยเราแบบอาจจะเปลี่ยนยากหน่อยแต่น้ำหอมเนี่ยเราเปลี่ยนได้ง่ายๆเพียงแค่คุณซื้อน้ำหอมดีๆไปฉีดนะครับแล้วน้ำหอมบ่งบอกตัวตนและอารมณ์ของคนคนนั้นในแต่ละวันได้ดีมากนะครับ
ค่ะ ใช่ เขาบอกว่าถ้าซื้อครั้งแรกแดงหรือม่วงดีแดงไปอ่ะแดง
แต่อย่าเพิ่งฉีดเยอะนะ
เพราะว่ามัน
หนึ่งฟึ่มนี่มันทั้งตัวเลยนะคะ
มันทั้งตัวแล้วมันคุ้มค่าแล้วใช้ได้นานด้วยคุณเบบี้ถ้าครั้งแรกซื้อแดงไปก่อนก็ได้
ใช่
พี่เทสหัวสเปรย์ให้ลูกค้าดูใกล้ๆกล้องนะ
นะคะ ลูกค้าบอกว่ากลิ่นแนวสดใสขวดไหนดีคะ
หัวสเปรย์ดีมาก
สดใสดอกไม้เบาๆเนี่ยมิงแนะนำสีม่วง
สีม่วงไหมคะสดดอกไม้เบาๆเนาะ
เห็นไหมนี่ดูสเปรย์นะครับ
ดูฟุ้งมากเลยอ่ะ
คือพุ่งแบบ
โอ้โห
ได้กลิ่นกันไหมคะทุกคนได้กลิ่นไหมคะ
หอมมากหอมมาก ทุกคนขออีกร้อยออเดอร์สุดท้ายเราจะไปที่สองแสนห้านะคะเร็ว
เพราะว่าผู้หญิงบางคนอ่ะต้องการความสดใสแล้วสดชื่นด้วยความเป็นดอกไม้นิดๆหวานหน่อยๆก็แนะนำสีม่วงถ้าสีฟ้าจะสะอาดแนวสปอร์ตไปเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็แบบผู้หญิงบางคนก็ชอบนะเขา
อืม ค่ะ
ครับ
ชอบแนว light ๆสบายๆในวันที่แบบเข้าถึงง่ายมองโลกในแง่ดี
อืม ค่ะ
อืม
เหมือนยืนอยู่บนก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
feel fresh feel fresh เนาะ
จริงนะจริงนะ
หอมหวานสีม่วงค่ะคุณโนมี่น่าใช้มากคุณออลลี่อย่ามัวแต่พิมพ์น่าใช้นะยืนยันออเดอร์ไปเลยหนึ่งขวดค่ะเสียดายโปรมากคูปองสองร้อยสี่สิบได้ไม่ถึงร้อยใบแล้วนะคะเดี๋ยวเราขึ้นตะกร้าไปที่ สองแสนห้าหมื่น ปุ๊บนะคะเราจะหยุดปิดการขายเพราะฉะนั้นทุกคนจะเสียดายโปรของพี่มิ้งมากทำมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณสองปีแล้วจ้ะ
สองปีแล้ว
สั่งผลิตมาหลายล็อตแล้ว
สีไหนขายดีสุดคะ
จริงๆแล้วเนี่ยสีแดงกับม่วงสั่งมาก่อนแล้วเราค่อยมามาแนวตลาดให้ผู้ชายบ้างผู้
อืม อ่
เติมเติม
หญิงชอบบ้างจริงๆอ่ะแดงกับม่วงอ่ะขาย
า อ่
อืม
ดีแล้วตอนหลังสีดำเริ่มนำแล้วนะ
า
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มมีแบบผู้หญิงมั่นมั่นใจเนาะ
มันหอมจริงคือผมผู้ชายเนี่ยหาน้ำหอมกลิ่นที่แบบเข้ากับทุกคนได้ยากมากนะซึ่งสีดำเนี่ยเหมาะกับทุกคนได้เลย
ค่ะ อืม นะคะซื้อได้เลยจะม่วงดำแดงหรือฟ้าได้หมดเลยค่ะวันนี้สองร้อยสี่สิบอีก
ใช่
หนึ่งหมื่นห้าพัน สุดท้ายนะ
จิ้มตะกร้าเลยครับ
แล้วผู้ชายผู้ชายหลายคนชอบสีแดงเยอะมากเลยนะ
เซ็กซี่ไง
ใช่บอกเหมือนมีผู้หญิงเซ็กซี่อยู่ใกล้
อืม อ่า มาถึงฉีดเองอย่างนี้เหรอ
ๆฉีดเองจริง
เฮ้ยให้ลองดูสิ
สีแดงสีแดงสีแดงหวานฉ่ำ
เอาสิ แล้วแพ็กเกจคือสวยหรูมาก
แล้วกลิ่นมันแน่นเนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างเข้มสีแดง
สีดำผู้หญิงใช้ได้ค่ะ
ได้ค่ะเพราะ
ผู้หญิงเป็นสายมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นสายเท่ๆลุยๆใส่เกงยีนขาสั้นขายาวเสื้อดำเสื้อขาวเสื้อกลมเสื้อเทาได้หมด
ได้
เนาะ
ได้
คือแนวนักธุรกิจก็ได้ดูมั่นใจอ่ะใช่
แนวทางธุรกิจใส่สูทเออ
ได้ได้
เนาะ สีแดงเป็นไงจ๊ะ
ไปไปไป
สีแดงผู้ชายก็ใช้ได
ได้เลยได้เลยคือดูเป็นผู้ชายแบบสำอางหน่อยดูเป็นผู้ชายแบบสะอาดสะอาด
้ ชอบไหม หวานหวานอ่า
เซ็กซี่มาสีแดงเลยจ้ะแม่จ๋า
สีแดงเป็นแนวเร่าร้อนไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงใช้สีแดงได้
อุ้ยถ้าผู้หญิงฉีดสีนี้แบบ
อุ้ย
เป็นไง
มันจริงๆนะ
มันยังไง
ว่าแล้วทำไมถึงขายดีลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากแน่เลยผมว่า
ใหญ่เลยเจนนี่ฉีดใหญ่เลย นี่คือผลของสีแดงนะจ๊ะ เขาเรียก
แล้วผมปลอมหลุดด้วยนะโอ้โห แรงมากแม่พีทหลุดอยู่
หวานฉ่ำนะจ๊ะสีแดงหวานฉ่ำน้ำผึ้งปลายวานิลาหวานไหมหวานยั่วๆนะ
หวานจริงๆนะ
แนะนำสีม่วงหน่อยสีม่วงจะเป็นแนวสายหวานลูกคุณหนูดูแพงมีกลิ่นดอกไม้อ่อนๆถ้าคุณจะต้องไปวัดแต่งตัวสีอ่อนๆเมื่อไหร่คุณฉีดสีม่วงพาสเทลนะคะเหมาะใส่ชุดกระโปรงหรือว่า
ใช่
อุ้ยเก้าพันอีกเก้าพันอีกแปดพันกว่าบาทครับ
ชุดที่มีกิมมิกน่ารักน่ารักนะคะเร็วๆอีก แปดพัน กว่าบาทเท่านั้
หอมแบบ
น
สีแดงจะหวานกว่าสีม่วงนะคะแดงจะหวานชัดเจนเลย
ใช่ครับ
สีม่วงจะแบบนัวนัว
ใช่
ละมุนละมุน
ค่ะ
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
เขาบอกว่าฉีดสีแดงแล้วพี่ยิวจะมาทำแบบนั้นไหม
ทำนะไม่น่าเชื่อนะสีแดงของพี่มิ้งอ่ะ ใครก็ตามฉีดแล้วกลายเป็นคนน่ากินขึ้นมาทันทีอ่ะ
อิ่มแน่นอน
อันนี้ขนาดกินจนเบื่อแล้วก็ยังน่ากินขึ้นมาเลยอ่ะ
มันติดใจตรงกินจนเบื่อนี่แหละ
<laughs>
แม่ เอ้ยงั้นขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ เรามาเดคอมก่อน
ฮะ
อ่ะเร็วๆค่ะลูกค้าตอนนี้อีก หกพันห้าร้อย บาทสุดท้ายค่ะ
สี่กลิ่นได้เลยนะคะทุกคนคือถ้าใครอยากได้ลุคไหนกลิ่นไหนนะคะฉีดได้ทุกกลิ่นกลิ่นเข้มข้นทั้งสี่กลิ่นเลยเป็น
ใช่ครับ
Eau de Parfum นะคะติดทนแปดถึงสิบสองชั่วโมงขึ้นไปนะคะขวดนึงนี่แบบสวยมากนะเลือกมาอย่างดีจริงๆนะคะขวดเนี่ยไม่อายใคร
ค่ะ เนาะ
แล้วสั่งสี่ขวดอ่ะได้ถูกได้ถูกกว่าขวดละสองร้อยสี่สิบด้วย
ขวดดูแพงอ่ะ ปีใหม่แลกของขวัญเนาะ
ใช่ซื้อแจกก็ได้ซื้อ
เลิศๆนะ
รีวิวขนาดนี้เป็นผมผมซื้อสี่ขวดแล้วนะคนมันหอมมาก
ฝาก
อ่าอันนี้พี่เปิดปลายทางปะคะ
จริง
เปิดเก็บไปทางจ้า
ตอนนี้เรามีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าหนูซื้อสิบขวดให้ทีมงานเลย
นี่
หอม
สีละ
ขอบคุณมาก
จริงหอมจริง
สอง
จ้า
แพคเกจจิ้งดีนะครับหัวสเปรย์ดีกลิ่นดี
เจนนี่ซื้อกลิ่นไหนให้น้องๆ
นะครับ
ซื้อวันนี้ขอเป็นแดงหมดเลย
นี่แดงหมดเลย
เขาเอาดำเขาเอาดำ
เอางั้นแดงห้าดำห้า
คือจริงๆถ้าใครชอบเข้มๆแนะนำแดงกับดำนะคะถ้าใครชอบแนว
ใช่
soft ๆละมุนละไมแนะนำฟ้ากับม่วงฟ้านี่สะอาดสดชื่นเลยแต่ม่วงเนี่ยจะมีความสะอาดและยังมีดอกไม้เบาๆหอมหวานกรุ่นๆกำลังดี
ใช่
สีฟ้าจะแนวสปอร์ต
โอ้โห แล้ว ลองดูนะครับน้ำหอมเกรดคุณภาพแบบเกรดแบบฝรั่งเศสเกรดแบบดีๆนะคุณลองฉีดตอนฉีดตอนฉีดเสร็จสักหนึ่งนาทีกับฉีดเสร็จห้า
ซื้อแล้วค่ะ
ขอบคุณจ้า
นาทีกลิ่นไม่เหมือนกันนะครับนี่คือมิติของกลิ่นเขาเรียกว่า
ซื้อแล้ว ใช่
top note base note แล้วก็อะไรนะตอน
medium note
medium note ต่าง
ใช่เขาจะมีแบบอย่างสีดำเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีแบบหลาย layer มากที่สุด
ๆครับ
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยกลิ่นแบบ woody กลิ่นเปลือกไม้ตามด้วย
อ่า
spicy แบบเครื่องเทศเร่าร้อนตบท้ายด้วยวานิลาแล้วก็
ค่ะ
amber หรูหราคือจะไล่ระดับมันมาเช้ากลางวันเย็นจะได้กลิ่นไม่เหมือนกันนะ
อืม
ค่ะ
สีดำอะแต่มันไม่ใช่กลิ่นเปลี่ยนนะมันจะเป็นระดับของน้ำหอมนะคะ
อืม ใช่ มันคือเป็น character ของกลิ่นเขาเรียก
ใช่ สี่กลิ่นเนี่ยคนละ character กันเลยด้วยนะคะเลือกไปเนี่ยไม่ผิดหวังสักกลิ่นหนึ่ง
ใช่ครับ ซึ่งน้ำหอมราคาถูกไม่สามารถเห็นแบบนี้ได้ไม่สามารถสัมผัสได้ขนาดนี้
มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าเขาน่ารักเขาสั่งน้ำหอมพี่มิ้งจริงๆอยากซื้อตั้งแต่รอบที่แล้วแต่พี่ทิ้งไว้ให้ และเชื่อ
อืม
อ๋อ
ไหมว่าแบบทุกคนในทีมงานอ่ะชอบกันมากวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะซื้อให้นะคะเพราะว่าทุกคนบอกว่าอยากได้อยากได้กัน
สองแสนห้าแล้ว
ขอบคุณค่
โอ
เรียบร้อย้
ะ
อ่ะงั้นเรามาเขาดาวหนึ่งนาทีสุดท้ายให้กับน้ำหอมของพี่มิ้งกั
เอาโอกาสสุดท้ายนะครับ
น
รีบกดกันนะคะ
เร็วเร็ว
คือบอกเลยว่าราคาเต็มของพี่ห้าร้อยเก้าสิบก็ถูกแล้วสำหรับคุณภาพระดับนี้แต่วันนี้เขาลดให้เหลือสองร้อยสี่สิบบาทไม่อยากให้พลาดนะครับทุกคนน้ำหอมเกรดดีๆแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้จิ้มตะกร้าไปเลยนะครับกินไหนก็ได้
ใช่ ใช่ สี่กลิ่นสี่สไตล์นะคะแดงหวานฉ่ำน้ำผึ้งไปเวลาอยากให้โดดเด่นอยากดูมีออร่ามากขึ้นนะคะในวันที่ช่วงนี้ใส่โทนแบบว่าคลุมสีแบบโทนโทนที่แบบว่าสีที่
ค่ะ ค่ะ
control กันอย่างเงี้ยฉีดสีแดงปุ๊บเนี่ยเจอจรัสเลย
ค่ะ เออนี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะได้ซื้อในราคาพิเศษแบบนี้นะคะแนะนำสีไหนใช้ประจำวันสีฟ้าสดชื่นก็ได้ค่ะจะได้รู้สึกสดชื่นทุกวัน
สีฟ้าสีม่วงได
สีฟ้าสีม่วงนะคะใช้เป็นกลิ่นประจำวันได้เลยถ้าสีดำเนี่ยก็เท่ๆเมื่อไหร่ออกโทน
้
dark โทนเท่ใส่สีดำได้เลยนะคะส่วนสีแดง
อ้าวเหลือ
โอ้
สองร้อยสามสิบตอนนี้
สองร้อยสามสิบ
ย
เอารีบกดเลยหกโมงมีคูปอง อ้าว
แรง
เห็น
สอง
มาก
ไหม
กลิ่นเหลือสี่สี่
ต่อเวลาต่อ
สองขวด
สอง
เวลา
เหลือสองร้อยยี่สิบบาทสองขวด
คูปองเข้าคูปองเข้าต่อเวลาหนึ่งนาที
สองขวดเหลือสี่ร้อยสี่สิบสองบาทมีคูปองมารีบกดตกคนละสองร้อยยี่สิบ
ใช
เอาหนูซื้อ่ไปก่อนเวลาแป๊บเดียวเองอะ
แล้ว เอากดยกเลิกแล้วสั่งใหม่
เอาสี่ร้อยแล้วแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ยกเลิกค่ะเราอยากอุดหนุนอะไรอะคูปอง
คือคนคนหนึ่งอ่ะมันไม่มีน้ำหอมขวดเดียวแล้วแล้วคุณเริ่มเข้าเข้าเข้าวงการน้ำหอมนะไม่ว่าคุณชอบกลิ่นนั้นแค่ไหนคุณฉีดไปทุกวันทุกวันคุณก็จะเบื่อคุณจะมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนกลิ่นนะครับคุณลองเลยสี่กลิ่นนี้คือดี
ค่ะ ใช่
สี่กลิ่นกดคู่ไปได้เลยค่ะเหลือสี่สี่สองตกขวดละสองร้อยยี่สิบเอง
ทั้งหมด
ถ้าคุณกับแฟนรักกันมานานแล้วคุณสามารถเปลี่ยนกลิ่นได้นะ
ใช่
แล้วก็ให้แฟนปิดตาซะ แล้วให้เขานึกหน้าคนอื่นกันแล้วกันแล้วเปลี่ยนกลิ่นไป
เหมือนเปลี่ยนคน
เอาไปเปลี่ยนกินเดี๋ยวความหมายอีกแบบหนึ่งนะ
เออเปลี่ยนกลิ่นนะคะสีแดงจะเป็นกลิ่นวานิลาหอมยั่วยวนค่ะ
น้ำผึ้งใช่น้ำผึ้งวานิลา
สไตล์เซ็กซี่สไตล์น่ากินได้ฉีดวานิลาเข้าคาเฟ่คือจึ้งนะคาเฟ่อะถ้าคุณไปนัดคาเฟ่กับเพื่อน
ใช่ จึง
อืม
ใช่
อะนะคะ
ใช่ สองขวดราคาดีมากตอนนี้
เหลือ
ค่ะ
นะครับ
สี่ร้อยสี่สิบสองบาทสีดำหอมเทอย่างยิวเนี่ย
อืม
ครับ
เหมาะมากกับสีดำ
ใช่ผมชอบสีดำมาก
แต่หนูไม่ให้ฉีดออกจากบ้านนะคะ
เดี๋ยวผู้หญิงตามใช่ปะ
คือสีดำคุณฉีดไปแล้วผู้ชายคนไหนฉีดไปนะไม่ว่าจะคุณไปคุยงานนะครับไปคุยกับผู้หญิงแล้วคุณจะเป็นคนที่แบบมีความที่มีความสุขุมมีความน่าเชื่อถือไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคนนั้นพร้อมจะฟังคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือดูมีอำนาจอะดูมี power สีดำ
ใช่
มีคนบอกว่าเปลี่ยนแฟนง่ายกว่าเปลี่ยนน้ำหอมง่ายกว่า ไอ้บ้าเปลี่ยนแฟนต้องมารู้เรียนรู้นิสัยกันอีกยุ่งยากวุ่นวายมันหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้
แหม เปลี่ยนแฟนง่ายกว่า คนไม่มีแฟนกี่คนน่ะ
เนี่ยกว่าจะได้รู้ว่ามันดีไม่ดีมันหลอกไม่หลอกมันมีกิ๊กมีชู้มีอะไรไหมโอ้โหน้ำหอมซื้อปุ๊บหอมปั๊บมันจะไปง่ายกว่าไอ้ยากกว่าด้วยนะไอ้
อันนี้อารมณ์ส่วนตัวเปล่า
อะโธ
ส่วนตัวล้วนๆเลยนะจ๊ะใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะ
เพราะเปลี่ยนแฟนบางคนหาแฟนสักคนเนี่ยยังยากเลยนะ
ใช่อันนี้มาเจ๋ทำมาเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนน้ำหอมก่อนแล้วจะได้ผัวใหม่แน่เออ
ฉีดสีแดงได้กิ๊กเพิ่มได้ผัวเพิ่มนะ
อ้าว
อุ้ย
ถ้าคนที่ไม่มีอาชีพแล้วอาจจะได้ก็ได้นะ
ได้แน่นอนใครอยาก
อ่
เออ
มีรักใหม่อยากมีสัมพันธ์ใหม่นะสีแดง
า
ค่ะ
ได้เลยสีดำก็เท่แบบผู้หญิงคลานเข้าหา
อ่าฮะ
อ่าสีม่วงหอมอ่อนละมุนแบบผู้ดีผู้ดีมีมารยาท
ค่ะ หนูพิเศษให้เพราะมีคูปองเข้าเราไปได้ถึงสามแสนด้วยกันค่ะ
โอเค อ่าจัดไปค่ะ สีฟ้าสะอาดสดชื่นแนวสปอร์ตนะจ๊ะใครอยากได้กลิ่นสะอาดสะอ้านคนไม่ชอบอาบน้ำต้องฉีดน้ำหอมนะ
เฮ้ยหนูชอบอาบหนูอาบปีละสอง
สองรอบ
สองขัน
โอ้ย
เราไม่กลัวใช่ไหม
เร็วเร็วเร็ว
อ่าเราไปเที่ยวถึงถึงเช้าถึงคืนดึกดื่นกลิ่นก็ยังหอมนะไปค้างอ้ามแรมที่ไหน
มา
มาครับทุกคนนาทีสุดท้าย
ก็ก็หอม
โอกาสสุดท้ายอีกสองหมื่นสุดท้ายคูปองเข้านะคะตอนนี้ลูกค้ากดได้เท่าไหร่ช่วยบอกเจนนี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้สองร้อยสามสิบอยู่ไหมคะจาก
จริงแล้วหัวสเปรย์มันพุ่งมากเลยนะเดี๋ยวให้ดู
ฟุ้งมาก
นี่ดูแล้วคุณภาพแล้วไม่ใช่แบบว่าฉีดปุ๊บลงไปนะกดแบบกดยิ่งกดลงไปยิ่งลึกมันจะยิ่งพุ่งฟีดแบบนี้สวยมาก
จริง
ใช่
ถ้าให้ผู้ชายมารับแล้วอยากเสียตัวให้เขาฉีดสีดำ
ผู้ชายใช่ไหม
ฮะ
ถ้าผู้ชายเอารถเก๋งมารับเรา
ผู้ชาย
สีแดง
แล้วนัดกินข้าวแต่ในใจเราแบบอยากเสียตัวแต่ไม่กล้าบอกให้ฉีดสีดำไป นะคะ
แต่ถ้าฉีดสีแดงล่ะ
โอ้อันนี้หนักเลย
<laughs> ไม่ต้องไปไหนละ
อันนี้เรียกว่าหมกมุ่น สีดำเนี่ยคือครั้งแรกที่นัดเจอกันแต่สีแดงนี่เรียกได้ว่าหมกมุ่น นะคะ
ใครอยากได้กินแบบทุกวันใช้ง่ายม่วงกับฟ้า
ถ้าสีแดงอาจจะอาจจะไม่ทันได้ลงจากรถ ถ้าสีแดงคือขึ้นปุ๊บโดน
ไม่ทันนะ
สีแดงนี่เสียตัวแต่ไม่เสียใจนะ
อ่า
เสียตัวไม่เสียใจ
ใช่สีแดงเนี่ย
แต่ถ้าเราเสียตัวเราจะเสียใจทำไมในเมื่อเราก็ได้เหมือนกัน นั่นน่ะสิพี่งงเลย
อ่าอย่างนักร้องนักดนตรีเนี่ยอยู่ในพงในผับเป็นว่าสีดำเท่
อ่าฉีดสีดำไปคนละจืด
ใช่
เออสีดำเท่
จืดพี่ แต่พี่จะรู้
แล้วพี่จะรู้จริง ถ้า
ว่าการจ่ายเงินเป็นยังไง อาฉีดละสิบบาทนะคะ
แล้วถ้าได้ลองนะถ้าถ้าได้ลองน้ำหอม Angel Number นะครับทุกคนคนจะซื้อซ้ำหลายขวดแน่นอน
ค่ะ
สีแดงนี่ถ้าผู้หญิงไปเที่ยวคลับเที่ยวบาร์โอ้โหผู้หญิงแบบว่าดูแบบเฉียวขึ้นมาเลยแบบผู้ชายตามอ่ะผู้ชายตามมัน
จริงปะ จริงปะ
เดินเฉียดไปมาไปมา
แถบอ่ะ ใช่
จริงปะเนี่ย
สีแดงนี่เดินเข้าเข้าร้าน
เดินเฉียดเพื่อดม
งั้นเขาลองฉีดเขาขอไปเที่ยวผับได้ไหมอ่ะ
ไปปุ๊บแบบมองปุ๊บ
ไปที่
ไปด้วย
เออไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันไปด้วยไม่เอา
เอาไปที่
ไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยกันไม่เป็นไรไปคนละที่นี่ยุ่งยากเลย อืม
แยกไป
ไม่ได้ค่ะปัญหาครอบครัว
เอาไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ
นะคะ
ว่าเขาจะนอนเลี้ยงลูกอยู่บ้านเดินเข้าไปได้เลย
โอ้ไม่มีทางหรอก
เนาะ
สีม่วงกับฟ้าก็เป็นแบบ everyday look ได้นะคะม่วงแบบหอมอ่อนละมุนดอกไม้เบาๆเขาเรียกว่ากำลังดีนะกลิ่นคลาสสิกสีฟ้าจะแนวสะอาดผู้ชายแบบอบอุ่นใจดีสะอาดสะอ้านน่าอยู่ใกล้แนวแบบเหงื่อออกเยอะๆอย่างเงี้ยทำงานกลางแจ้งสีฟ้าเหมาะนะ
เฮ้ย เหมาะเหมาะ
เพราะว่าเย็นนะ
ค่ะ
เย็นๆสบายๆ
ผู้ชายแต่งตัวคลีนคลีนแบบ feel ไปทะเลสีขาวสีครีมสีฟ้าอย่างเงี้ย
สีฟ้า
ใช
เนาะ
สีฟ้าเห่มาะมากนะ summer นะ summer ริมทะเล
สีฟ้าเหมาะมาก
summer ที่ไหนก็ได้คุณต้องฉีดสีฟ้านะครับออกกำลังกายนะครับ sportman สีฟ้าดูสะอาดดูเท่ดูหล่อแบบไม่ต้องพยายาม
ตอนนี้ราคายังขึ้นเท่าไหร่คะ
สองร้อยสามสิบไหม
สองสามศูนย์อยู่อีกหมื่นสุดท้ายแล้วนะ
จากห้าร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ
ช้าไอ้สองสามศูนย์อยู่ลูกค้าเร็วๆ
หอมนานนะหอมเช้าจะโรดเย็นอ่ะบางคนบอกว่าหนูไปนอนค้างบ้านคนอื่นอ่ะวันรุ่งขึ้นยังหอมเลย
อ่า
นะคะ
กินเกรด perfume นะทุกคนแพงมากนะเกรด
ใช
perfume ปกติต้องพันกว่าบาทสองพันสามพันในห้างสี่ห้าพัน
่
นะครับวันนี้สองร้อยกว่าบาท
อยากให้ได้กันไปทุกกลิ่นอ่ะ
คิดอะไรมาก
น้องยิวชอบสีดำกับสีแดงใช่ไหม
ครับชอบสีดำ สีดำกับสีฟ้าแต่ว่าถ้าถ้าถ้าจะซื้อให้แฟนซื้อสีแดง
สีฟ้า สีแดง
ครับ
สีม่วงฉีดได้ไหมผู้หญิง
ฉีดได้แต่ว่าผมชอบผู้หญิงแบบว่า
จีจ้า
รุกหน่อยนะครับ
อ้าวเธอไม่ลุกเหรอเขา
เอา
สีม่วง
ชอบผู้หญิงลุกหน่อย
อ๋อ
ลุกไหม
ที่ติดมาสองคนนี่ก็ลุกเองทั้งนั้นอะไรอ่ะ โอ้
สีม่วงเนี่ยคือเหมาะสำหรับว่าน้องๆนะครับแบบมต้นมปลายมหาลัยปีหนึ่งแล้วที่แบบว่า สายหวานแบ๊วๆนะครับแบบว่า
ค่ะ
เออ
ดูมีมารยาท
ใช
หมื่นสุดท้าย
่
สุภาพโรแมนติก
แล้วนะหมื่นสุดท้ายแล้
ใช่
แม่เป็นคุณหญิงพ่อเป็นท่านประธานค่ะ
ว
อ่าใช่
แนะนำสีม่วงเลยจริงๆอ่ะสาวๆพวก
ดูแพง
ทำงานออฟฟิศก็ใช้ได้นะกลิ่นกลางๆดี
ใช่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 ดูแพงแบบโอ้ยเธอเป็นคนดีจังเลยอ่ะอย่างเงี้ย
กลิ่น กลิ่นดูมีรสนิยมช่างเลือกถ้าสีม่วงเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่
ใช่ครับใช่ใช่
soft ๆกลางๆใช้ได้ทุกวันได้ทุกโอกาสเข้าวัดเข้าวาก็ฉีดได้
อ่าใช่
ถ้าสีแดงเข้าวัดก็เจ้าอาวาสไม่ได้ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
อาจจะ
เร็วๆอีก เจ็ดพัน สุดท้ายนะย้ำอีกครั้งนะคะสายเท่นะคะสีดำไปได้เลยหอมหวานลูกคุณหนูสีม่วงเฟรชสดชื่นเหมือนอาบน้ำเพิ่งเสร็จเนี่ยสีฟ้าสีแดงเนี่ยเซ็กซี่เย้ายวนกลิ่นวานิลาชวนหลงไหลนะคะ
ค่ะ สีฟ้า
หวานหวานอ่ะ
เลือกได้เลย
หวานหวานอาจจะยิงสีม่วงนะครับแต่ว่าสีแดงทุกคนตอนแรกมันอาจจะดูร้อนแรงเข้มข้นนะแต่ว่าพอปลายปลายอ่ะมันเอาวานิลาหวานหวานเลยนะสีแดง
จริง
ใช่
อันนี้ที่ผ่านมาเราพูดเรื่องบุคลิกการแต่งตัวแต่ถ้าสมมุติว่า
นี่ตรงนี้ข้อพับ
ตรงนี้
ไปดมที่ไหน
ตรงนี้
แต่ถ้าสมมติว่าเราพูดถึงอุปนิสัยหนูว่าสีดำเนี่ยจะเป็นคนห้าวๆลุยๆจะหญิงจะชายก็ได้
ใช่
ลุยๆแบบว่าเฮ้ยมึงไปไหนทำไมวะเออวันนี้เร่งรีบอาบน้ำห้านาทีออกจากบ้านได้เลยฉีดปึ้งนะ
ใช่
ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยหนูมองว่าเป็นผู้หญิงที่พิถีพิถันเนี่ยเป็นคนแบบดูแลตัวเองดีมากนะคะอาบน้ำมาร์กหน้านอนตื่นเช้ามาแต่งหน้าใช้เวลากับการแต่งตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะถ้าเป็นสีฟ้าสดชื่นสดชื่นก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบ สะอาดเป็นผู้หญิงที่ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองเป็นผู้หญิงที่ให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอนะคะเพราะว่าเราให้ความสดชื่นที่แบบว่าใครอยู่ใกล้เขาจะรู้สึกสดชื่นไปด้วยส่วนสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นนิสัยแบบว่าอ้อล้อเป็นแบบว่าเห็นผู้ชายแล้วแรดอะไรอย่างนี้ก็จะอันนี้อันนี้เราพูดถึง
เจนนี่เลยสีแดงสีแดงเจนนี่เลย
อันนี้เราพูดถึงนิสัยนะ
อ๋อ
เมื่อกี้เราพูดถึงการแต่งตัวเพราะฉะนั้นคุณจะซื้อจากการแต่งตัวหรือนิสัยของคุณก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครกดสีแดงคืออ้อล้อทุกคน
<laughs>
จริงนะเว้ยอันเนี้ยคือถ้าสีแดงก็เป็นผู้หญิงแบบว่าติดอ่อยนิดนึงอะแบบว่า
ใช่
เฮ้ยเขามองฉันอยู่ป่ะเนี่ยคือจริงๆเราก็เห็นว่าเขามองแต่เราก็แกล้งทำไม่เห็นอะไรเงี้ย จริงจริงจริง
แหมสวย อ๋อ
โอ้ยแต่ว่าเขาถ้าเป็นเขาเขาก็สีม่วงไงเขาเป็นคนที่แบบว่าน่ารักน่า
เดี๋ยวสวย
ไม่นะเป็นสีแดง
รัก
ที่พูดมาหนักตัวเองเลย
แล้วเขาเป็นสีดำก็ได้ถ้าเขาใส่กางเกงยีนเท่ๆขึ้นร้องเพลงอ่ะ
ใช่
ใส่สูท
เออ
สีด
ใส่ใส่สูทไปดีลงา
จริงจริง
ำใช
น
ลูกประธานบ่ริษัทสวัสดีค่ะลูกประธานบริษัท่เนาะสีดำได้เลยอ่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทสุดท้าย
ใช ใครอยากได้ติดทนทนนะแล้วราคาน่ารักน่ารักนะคะรีบกดเลยนะคะหนึ่งขวดเนี่ย
ใช่ครับ กลิ่นติดทนแล้วถ้าคุณฉีดนะคนทักแน่นอนคนรู้ว่าฉีด
สามแสนแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ